ชาวนาคือผู้ทำนาปลูกข้าว เลี้ยงเรามาจนเป็นหนุ่มสาว ยันจนเฒ่าเฒ่าแก่ชรา แต่เหตุไฉนชาวนาไทยอับจนเรื่อยมาเผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม ถามคุณพ่อแม่ ปู่ย่าตายายของเราลองกระซิบถามท่านเบาๆท่านโตด้วยข้าวมือใคร ตอนเราเป็นเด็กเราได้ดื่มน้ำนมมากมายนมจากเต้าเอามาจากไหนใช่หรือไม่เหงื่อใครชาวนา วิงวอนฝากมาถึงรัฐสภาจากชาวนาไทยคุณนั่งห้องแอร์มันคงสบายกินโคลนสาบควายยังนองน้ำตา หลากนโยบายเขียนขายข้าวเปลือกประกันราคาเกษตรกรเขานอนผวารายได้ต่ำกว่าราคาลงทุน ดีชั่วตัวคุณเขาสนับหนุนคุณเป็นผู้แทนเลือกเอาไปเป็นขาเป็นแขนอย่าปล่อยแฟนๆทิ้งไร่ทิ้งนา หายหัวกระบาลจนชาวบ้านเขาเอื้อมละอาเลือกตั้งครั้งสมัยหน้าใครเขาจะกล้าไปลงคะแนน การเมืองเป็นลงเป็นเรื่องของผลประโยชน์ผมพูดความจริงขอจงอย่าโกรธภาษาที่ใช้คำไทยโดดโดดขอโทษทีครับแฟนหามทำไม ทำคนทำกินใช้อันธพาลประเทศไทย ถามคำเดียวจำง่ายชื่อจริงชื่อนายหำเทีย นักเขียนนักข่าวหำขอลงกล่าวปรับความเข้าใจอย่านึกว่าเป็นนักเขียนมันง่ายเขียนสุ่มกันไปรับเงินลูกเดียวงานจับปากกาก็เหมือนชาวนาเขาคำดำเกี่ยวขีดเขียนเก็บเกี่ยวมันต่างกันตรงที่ความจริงใจ เพลงหำคำควรชักชวนให้คุณเห็นความเป็นไทยอย่าเอาหนังสือพิมพ์บ่อนทำลายความกระจาดตลาดลงทุน อย่ายอมรับใช้เขียนซ้ายเลียขวาจนวุ่นกวนบ้านเมืองจนคุณกวนโอยกวนส้นตีน ยังมีอีกมากที่ลากออกมาพอเป็นกระใสแต่หำต้องขอทิ้งท้ายศิลปินไทยฟังหำหน่อยสิ อย่าร้องอย่าลำอย่านำทางมั่วโลกีสร้างตัวอย่างไม่ดีให้ลูกให้หลานให้เยาวชน ใช่ร้องใช่ลำทำด้วยแรงขนมปังจะล้อจะเล่นเห็นความจริงบ้างชาวนาเคว้งคว้างขัดสน แหกปากเข้าไปเอาแต่จะได้ประโยชน์ใส่ตนถึงหำจะแบนว่าสัปดนยังดีกว่าคนที่เนรคุณ